กีวี สามสี เย่ลองกินดู สีเขียวก่อน สีเขียวสดดีเลยเนี่ย เปรี้ยว <laughs> เปรี้ยวเปรี้ยวเลย สีเหลืองลองกินดู ไป โอเคอ่ะลองกินสีเขียวดูครับ เฮ้ย ไม่ใช่สีเขียวสิ <laughs> สีเหลือง โอเคงงละงงสีละ แต่สีก็คล้ายๆกันนะสีเขียวกับสีเหลือง สีเหลืองจะมีความจืด และจืดกว่าสีเขียวสีเขียวจะเปรี้ยว เนื้อแข็งๆถ้าสุกมันจะหวานกว่านี้นะ น่าจะยังไม่สุกเท่าไหร่ แต่อันนี้ก็เกือบสุก นิ่มๆมีความนิ่มๆหน่อยน่าจะเริ่มสุกแล้ว สีแดงลองดู สีแดงลองกินดูแต่มันสีเหลืองเลย หวานเจี๊ยบเลย เนื้อตัวเนื้อมันมีความนิ่มกว่าทุกสีเลย แล้วก็หวานกว่า แต่ตัวเนื้อมันออกใสๆกว่าหน่อยตัวอื่นมันจะออกเป็นแบบเจลลี่มากกว่า ครับกีสามสีเป็นไงบ้างฮะ ก็ชอบสีไหนกันบ้างเอ่ย บาย